สวัสดีครับ ผมสปิโนซ่านะครับ คอลัมนิสต์หนังสือพิมพ์สปอร์ตพูลกับสตาร์ซ็อกเกอร์นะครับ วันนี้วันศุกร์ที่ ห้า มิถุนายนนะครับ โปรแกรมฟุตบอลกลับมามีความน่าสนใจให้ติดตามชมติดตามเชียร์กันเยอะพอสมควรอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในส่วนของคลิปนี้ครับผมจะโฟกัสไปที่ฟุตบอลคู่เอกประจำวันนะครับ เป็นศึกบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับ คืนวันศุกร์ที่ผมวิจารณ์เองกับมือ เป็นการเจอกันระหว่างไฟรบวร์กครับเปิดบ้านพบกับมึนเช่นกัตบานะครับ ไฟรบวร์กต้องรุ้นไป ฟุตบอลยูโรป้าลีกนะครับฟากทีมเยือนกัตบักเนี่ยรุ้นไปแชมเปี้ยนลีกนะครับ ฟอร์มช่วงหลังของกัตบักดูดีกว่านะครับ แต่การมาเยือนไฟรบวร์กครับผมมองว่าไม่ใช่งานง่าย แม้ฟอร์มของไฟรบวร์กเนี่ยจะดูแผ่วลงนะครับ แต่พวกเขาเนี่ยยังเป็นทีมที่เล่นในฐานะมวยรองได้ค่อนข้างดีนะครับ แท็กติกของคริสเตียน ชไตน์เนี่ยไม่ว่าจะเป็น สาม สี่ สาม หรือว่า สี่ สี่ สอง เนี่ยดูแล้วลงตัวนะครับยามรับรอต้นครับ ยิ่งกว่านี้ครับสภาพทีมถือว่าสมบูรณ์พร้อมมากขึ้นนะครับ ได้ตัวรุกคนเก่งอย่างยานิกฮาเบเลอร์เนี่ยฟิตกลับมาตรงนี้ครับทำให้เกมรุกเนี่ยมีทางเลือกแล้วก็ความหลากหลายมากขึ้นครับผมมองครับว่ากัตบักเนี่ยนอกรังครับยังไม่ค่อยชัวร์เท่าไหร่นะครับแล้วก็เกมรับยังมีปัญหาอยู่ที่สำคัญครับมาเยือนทางไฟบวกครับซึ่งเป็นทีมที่เกมรับเหนียวแน่นเนี่ยผมมองครับว่าแนวรุกของกัตบักอย่างพวกโยนัสโฮปมันอเลซานเพอากับมาคุตุรันครับหาช่องเจาะไม่ง่ายคู่นี้ครับกำแพงเปิดมาให้กัตบักครับเป็นต่อที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า อาจจะดูชวนหน้าต่อนะครับเนื่องจากเกมรุกดูดันแล้วก็ฟอร์มช่วงหลังดีกว่านะครับแต่ผมมองว่ากำแพงแบบนี้ครับโอกาสเฮเต็มของทางกัตบักเนี่ยมีค่อนข้างน้อยครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับหากหวังเฮเต็มผมแน่เชียร์ทางไฟบวกครับดูแล้วมีมุมที่จะยื้อเสมอมากกว่าแพ้ขาดคู่นี้ครับกัดฟันรอเชียร์ทางไฟบวกครับผมมองว่ามีโอกาสแบ่งแต้มได้สูงครับเชียร์ไฟบวกนะครับในคู่นี้เฮงๆรวยๆไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ